พี่บางออนสวัสดีครับ อีนี่มันหน้าไม่อาย หาแดกกับลูกพี่ลีออนทัวร์สวัสดีครับผม หน้าไม่อายหาแดกกับลูก เฮียนิซ่าสวัสดีครับ ดำแจ๊ะ มันหาแดกกับลูกมัน แต่มันแลกมาด้วยชีวิตลูกมัน ดำแจ๊ะมันหาแดกกับลูกมันมันแลกมาด้วยชีวิตของลูกมัน แล้วพวกมึง ที่มาหาแดกกับคดีลูกเขา มามีตัวมีตน สร้างผลงานโชว์ skill มีตัวมีตนสร้างผลงาน มีช่อง channel หาแดกหาอยู่หากินกับการตายของลูกมันเนี่ย ใคร น่าอายกว่ากันกูถาม อีดำแจ้มันควรจะอายหรือว่าพวกมึงควรจะอายมากกว่ากัน <laughs> กูถาม <laughs> กูถามเข้าใจคำว่าคำถามไหม ระหว่างอีดำแจ๊ที่มันหากินกับการตายของลูกมันโดยแลกมากับ ชีวิตของลูกมัน กับพวกมึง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 ที่ลุกขึ้นมาด่ามันทุกวันและมาแสดงความห่วงใยมันทุกวัน ใครควรจะอายใครควรจะมียางอายใครควรจะสำเนียกสำนึกมากกว่ากันกูถามเถอะ มันจะแปลกตรงไหนที่มันหาแดกกับคดีลูกมัน มันจะแปลกตรงไหนกับการที่มันมีตัวมีตนกับคดีลูกมันตอบกูให้ได้ ใครควรจะละอายใครควรจะมียางอายใครควรจะมีความสำเนียกสำนึก ว่านั่งด่าแม่มันอยู่ทุกวันแต่หาเด็กเติบโตมาได้มีคนรู้จักเพราะคดีลูกมัน
เหลืออีดอก <laughs> มันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ลูกช่อง ยูทูบ เท่านั้นที่ตายโลกมึงดูในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยผู้สูญเสียแก่กี่ชีวิตหนองบัวลำพูบ้างเนี่ยรถทัศนศึกษาบ้างแหละเขาออกมาทำพฤติกรรมเหมือนอีการำไหมอีดอก จะปกป้องใครใช้สติค่ะ มึงออกมาปกป้องนี่มึงโป๊ะกี่ครั้งแล้วเจอกูสวนกลับเนี่ยกี่ดอกแล้วกูถามก่อน อืม ถ้ามึงรักมันมากมึงก็เลิกกับเมียมึงมาแต่งงานกับอีดำซะกูว่าแม่งน่าจะเหมาะสมกันไม่งั้นก็เอาอีดำไปขายข้าวแกงช่วยมึง <laughs> อีดำ มันเกิดจากลูกมัน คดีนี้ใช้งบประมาณแผ่นดิน แล้วกูถามก่อนอีดำ มีอยู่มีแดกเพราะลูกมันไหมก็เพราะลูกมันถูกไหมการที่มึงจะชี้นิ้วออกมากระมิดกระเมียนน่ะอีดอกก่อนที่มึงจะชี้หน้าด่าใครน่ะนะกรุณาดูตัวของน้องสาวนอกไส้มึงด้วยอีเจ๊แกงอีกระเทย <laughs> อีดำเกิดจากคดีลูกตัวเองจ้ะมึงกล้าออกมาพูดไหมว่าอีดำไม่ได้มีอยู่มีกินเพราะลูกมันเข้าใจป่ะ อีดำก็ได้มีอยู่มีกินเพราะลูกมัน การที่มึงเนี่ยออกมาบอกว่าเอ้าก็ถ้าอยากจะหากินกับคดีลูกตาย เออก็ฝากถึงช่อง ยูทูบ นะไอ้คนที่อยู่ตรงกลางน่ะเออก็ให้ลูกมึงตายสิ เอ้า มันไม่จำเป็นมึงดูตัวอย่างอยู่ในข่าวนะอีดอก ผู้สูญเสียเคยออกมาทำพฤติกรรมแบบอีเสียศูนย์อีกาดำน้องสาวนอกไส้มึงไหมล่ะ เขาก็ไม่ทำ เออ สงสัยอยากเลียแคมอีดำครับ <laughs> เออมึงอยากเลียบ่แคมดำๆนะมึงอยากเลียบ่ฮะมึงกระปากับเมียมึงมามาอยู่กับอีดำอืมปกป้องแบบโง่ๆคำก็บุญคุณสองคำก็บุญคุณอีดำมันต้องมาขอบคุณคนไทยทั้งประเทศค่ะเพราะว่าคนไทยทั้งประเทศเสียภาษีให้กับตำรวจนะคดีของลูกอีดำเนี่ยเป็นคดีของแผ่นดินนะคะใช้งบประมาณแผ่นดินจ้าอีดอกอืมมันต้องมาขอบคุณประชาชนเพราะว่าประชาชนเสียภาษีประชาชนเป็นคนจ้างตำรวจนะคะอีดำเสียอะไรโกนมันเสียอะไรโกนถ้ามึงจะมาชี้หน้าด่ายูทูบเบอร์แต่ละช่องเนี่ยที่เขาอยู่ตรงกลางเนี่ยจะมาชี้หน้าด่าเขาแล้วบอกว่าให้ลูกเขาตายเนี่ยกูถาม